การออกกำลังกายด้วยตนเองในผู้ป่วย COVID-19 เนื่องจากผู้ป่วย COVID-19 อาจต้องนอนอยู่บนเตียงเป็นเวลานานๆ ซึ่งจะทำให้สมรรถภาพทางกายลดลง และอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ ดังนั้นการออกกำลังกายจึงเป็นวิธีที่จะคงความแข็งแรง และป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยผู้ป่วยจะเริ่มออกกำลังกายแบบเบาๆด้วยตนเองเมื่อ 1. ไม่เคยมีอาการเหนื่อย หรือเคยมีอาการเหนื่อยแต่หายไปนานเกินกว่า 3 วัน 2. ไม่ได้อยู่ในช่วง 7 วันแรกของการวินิจฉัยว่าเป็นโรค COVID-19 3. ไม่มีไข้ขณะกำลังจะออกกำลังกาย โดยมีอุณหภูมิต่ำกว่า 37.5 องศาเซลเซียส 4. ออกซิเจนปลายนิ้วมากกว่า 95% และ 5. ความดันโลหิตอยู่ระหว่าง 90-60 ถึง 140-90 มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งถ้าท่านไม่มีข้อห้ามในการออกกำลังกายดังที่กล่าวมาข้างต้น ก็สามารถเริ่มออกกำลังกายด้วยตนเองแบบเบาๆได้ดังนี้ ท่าบริหารแขน ท่าที่ 1 ให้ท่านนั่งในท่าที่สบาย โดยอาจจะนั่งบนเตียงหรือนั่งเก้าอี้ข้างเตียง จากนั้นให้ท่านยกแขนทั้งสองข้างขึ้นพร้อมกันไปแนบข้างศีรษะ แล้วจึงวางแขนลงมาในท่าเริ่มต้น ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง ท่าบริหารแขนท่าที่ 2 ให้ท่านนั่งในท่าที่สบาย กางแขนทั้งสองข้าง จากนั้นให้ท่านยกแขนทั้งสองข้างไปแนบข้างศีรษะ แล้วจึงวางแขนลงมาในท่าเริ่มต้น ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง ท่าบริหารแขนท่าที่ 3 ให้ท่านนั่งในท่าที่สบาย ให้แขนทั้งสองข้างแนบลำตัว งอข้อศอกขึ้น ให้มือทั้งสองข้างแตะหัวไหล่ แล้วจึงวางแขนลงมาในท่าเริ่มต้น ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง ท่าบริหารขาท่าที่ 1 ให้ท่านนั่งในท่าที่สบาย จากนั้นให้ท่านเหยียดขาขึ้นให้ตรง พร้อมกระดกข้อเท้า ค้างไว้ประมาณ 5 วินาที จากนั้นให้วางขาลงมาในท่าเริ่มต้น ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง โดยสลับกันทำทีละข้าง ท่าบริหารขาท่าที่ 2 ให้ท่านนั่งในท่าที่สบาย จากนั้นให้ท่านงอสะโพกขึ้น ค้างไว้ประมาณ 5 วินาที จากนั้นให้วางขาลงมาในท่าเริ่มต้น ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง โดยสลับกันทำทีละข้าง ท่าบริหารขาท่าที่ 3 ให้ท่านนั่งในท่าที่สบาย จากนั้นให้ท่านกระดกข้อเท้าขึ้น วางเท้าลงมาในท่าเริ่มต้น ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง โดยสามารถทำพร้อมกันได้ทั้งสองข้าง ท่าบริหารขาท่าที่ 4 ให้ท่านยืนตัวตรงข้างเตียง จากนั้นให้ท่านย่ำเท้า ยกเข่าสูงตั้งฉากระดับสะโพก สลับไปมา ถ้าท่านรู้สึกยืนไม่มั่นคงหรือมีอาการเซ ให้ยืนจับเก้าอี้ หรือจับเตียง เพื่อเพิ่มความมั่นคงได้ ในแต่ละท่าให้ท่านทำช้าๆ ทำท่าละ 5-10 ครั้งต่อรอบ วันละ 3-5 รอบ หรือทำได้บ่อยตามที่ท่านต้องการ ถ้าท่านไม่มีอาการผิดปกติใดๆ นอกจากนี้ถ้าท่านไม่มีภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำ หรืออาการผิดปกติ ท่านสามารถยืนและเดินเพื่อทำกิจวัตรต่างๆได้ด้วยตนเอง เช่น การเดินภายในห้อง การเดินเข้าห้องน้ำ หรือการอาบน้ำ